สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรมการจังหวัดหารือข้อราชการประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์ นายสนองดมประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทั้ง 20 อำเภอ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ก่อนการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ และเยี่ยมนิทรรศการการรณรงค์ยุติความรุนแรง ไม่ยอมรับไม่นิ่งเฉย ไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรี พร้อมทั้งมอบโล่มอบเกียรติบัตรอาทิ มอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด มอบใบประกาศเกียรติคุณ สถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี มอบใบประกาศเกียรติคุณ การสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดินระดับจังหวัด ประจำปี 2566 มอบประกาศเกียรติคุณให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัดตามโครงการประกวดรางวัล Thailand Lobby Awards 2022 มอบโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลกิจกรรม การประกวดผลงานนักเรียนตามโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 มอบใบประกาศเกียรติคุณ ผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมการกุศล และประโยชน์เพื่อสังคม มอบรางวัลคนดีศรีสาเกตนคร ตามค่านิยม 11 ประการ และทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดขออนุญาตนำนักกีฬาเปตองที่ชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเปตองชิงแชมป์เอเชีย ครั้งที่ 4 ประเภททีมเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปี ชาย พร้อมผู้ฝึกสอนเข้าร่วมถ่ายภาพ และการแนะนำตัวเองของข้าราชการผู้บริหารที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ทั้งนี้ที่ประชุมได้ติดตามผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา การดำเนินงานเบิกจ่ายและติดตามเงินงบประมาณประจำปี 2565 รวมถึงการดำเนินงานของส่วนราชการต่างๆ ในห้วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดยังให้ส่วนราชการนำร่องจัดทำถังขยะเปียกครัวเรือนในหน่วยงานและลงไปสู่ครัวเรือนของตนเองและประชาชนในพื้นที่ เพื่อช่วยกันลดภาวะโลกร้อนและกำจัดขยะให้ถูกสุขอนามัย ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้สนองนโยบายรัฐบาลด้วยการขึ้นทะเบียนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเทศไทย ตามโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอีกด้วย
โฆ สังฆังนะมา
และป้องกันภาวะเบรกิ้งในกลุ่มวัยทำงาน เพื่อป้องกันภาวะออฟฟิศ
ร้อยเอ็ด
กล่าวให้แก่ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เป็นป่าเกษตรของแผ่นดินระดับจังหวัดจำนวน4ราย เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธ.
จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดทำใบประกาศเกียรติคุณเพื่อมอบเป็นขวัญและกำลัง 3 สาขาป่าเกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่ายนายสวัสดิ์เรียนเชิญ ป่าเกษตรผลระดับ จังหวัดนะครับ
สำคัญในชีวิตได้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็ ขอเชิญท่านว่าที่ผู้ว่านะครับได้ คงจะถือโอกาสนี้กล่าว
นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับครม.มีมติว่าให้มีผลในวันโปรดเกล้า
เกียรติกับบุคคล หน่วยงาน องค์กรนะที่ทำคุณประโยชน์
พระบิดาแห่งฝนหลวง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อ
ไม่มีสถานพยาบาลให้ผู้ป่วย ใช่ไหมครับ คนออกข่าวว่าตายร้อยเอ็ดหลายๆส่วนเรามองว่า
ของเรานะครับ เสียงปรบมือที่ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ของผู้ใช้รถใช้ถนนอื่นๆ หลังจากรับแจ้งเหตุ พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์ศรีผ่องงาม
ตามพระราชประสงค์ สามารถนำพาประชาชนและประเทศชาติ ให้รอดพ้นวิกฤตภัยด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีความห่วงใยต่อประสงค์นิกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่ประสบความเดือดร้อนจากสถาน
ต่อกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมตรวจสอบความเดือดร้อนของประชาชนจากขยะในพื้นที่ชุมชนป่าดอนแดงอำเภอธวัชบุรีพร้อมสั่งการเข้มให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วน วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำตัวแทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่ชุมชนป่าดอนแดงบ้านท่าเยี่ยมตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนายอำเภอธวัชบุรีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่แก้ไขปัญหาในครั้งนี้เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบโดยเร็ว สืบเนื่องจากป่าชุมชนดอนแดงเป็นป่าสาธารณะเนื้อที่ประมาณ 385 ไร่และเป็นที่หาของป่าชาวบ้านตามฤดูกาลต่อมาผู้ลักลอบนำขยะมาทิ้งไว้ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งอยู่ใกล้กับวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยไม่ถึง 400 เมตรและยังอยู่ใกล้สถานศึกษาอีกหลายแห่งทำให้ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนและกิจของสงฆ์โดยสภาพหลุมฝังกลบขยะในป่าชุมชนดอนแดงได้ส่งผลกระทบเรื่องกลิ่นเหม็นแมลงวันที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านและคณะสงฆ์ร้องเรียนประเด็นผลกระทบเพื่อให้เร่งแก้ไขปัญหาแต่ยังไม่มีความคืบหน้าและตามที่ตัวแทนวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดได้ร้องเรียนพร้อมทั้งเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าวโดยเฉพาะการฝังกลบขยะเพื่อกำจัดกลิ่นหรือแมลงวันจากนั้นค่อยย้ายที่ทิ้งขยะไปยังสถานที่ที่เหมาะสมกว่านี้พร้อมทั้งขอให้เอาไปทิ้งที่อื่นให้พื้นที่ตรงนี้กลับมาเป็นระบบนิเวศที่สวยงามเป็นลมหายใจของชุมชนได้เหมือนเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าหลังจากที่ได้รับทราบเรื่องได้สั่งการให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนโดยกำชับให้ผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่ทำการขนย้ายขยะไปไว้ที่ห่างไกลชุมชนชั่วคราวเพื่อไม่ให้กระทบต่อชาวบ้านหรือประชาชนในพื้นที่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอการก่อสร้างบ่อขยะซึ่งเป็นระบบที่ถูกต้องหรือที่เขาเรียกระบบฟิลแลนด์สร้างเสร็จคาดว่าใช้ระยะเวลา 1 เดือนจะดำเนินการแล้วเสร็จซึ่งจะเป็นที่รับขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 3 แห่งในพื้นที่อันได้แก่เทศบาลตำบลนิเวศเทศบาลตำบลบ้านนิเวศและเทศบาลตำบลอุ่มเมาก็จะใช้ร่วมกันใช้บ่อขยะแห่งนี้เป็นที่กำจัดขยะในพื้นที่ต่อไป โดยในเบื้องต้นจะรีบขนย้ายขยะทั้งหมดออกไปไม่ให้รบกวนผู้ที่อยู่ในบริเวณนี้ให้ได้รับผลกระทบในส่วนที่เหลือจะใช้รถไถกลบและเอาจุลินทรีย์มาใช้กำจัดเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นพร้อมทั้งทำป้ายและให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหาคนมากำกับดูแลป้องกันการลักลอบ ทิ้งขยะในพื้นที่นี้อีก ซึ่งผลการเจรจาได้ข้อยุติว่าขอให้มีการยุติการทิ้งขยะในพื้นที่ป่าชุมชนดอนแดงโดยเด็ดขาด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยให้หาที่จัดเก็บใหม่ที่ห่างไกลชุมชน และไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนตำบลนิเวศอีกต่อไป โดยนายณรงค์ฤทธิ์นาอ่อนนายกเทศมนตรีตำบลนิเวศ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่บ่อขยะ ยอมรับในเงื่อนไขและประสานกับทั้ง 3 ตำบล จะร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในขณะที่ยังต้องรอห้วงเวลาของการจัดเตรียมสถานที่ใหม่ในการจัดเก็บขยะ ในการกำจัดขยะในส่วนนี้วันละ 5 ตัน นายกเทศมนตรีตำบลนิเวศสรุปว่าจะใช้พื้นที่ดินของตนเองเป็นที่ทิ้งขยะชั่วคราวไปก่อน และเมื่อพื้นที่จัดเตรียมเป็นบ่อขยะถาวรแบบฝังกลบสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วจึงจะมีการนำขยะไปทิ้งในจุดที่เตรียมไว้ต่อไป โดยจะไม่นำมาทิ้งในป่าชุมชนดอนแดงให้เกิดปัญหามลพิษและผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่โดยรอบอีกต่อไป ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกำชับว่า นอกเหนือจากสั่งห้ามอย่างเด็ดขาดไม่ให้มีการนำขยะมาทิ้งในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว ยังกำหนดให้เทศบาลตำบลนิเวศและส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นดังกล่าว ให้มีการขนออกจากพื้นที่ไปไว้ที่อื่นแล้วคืนพื้นที่กลับมาสู่สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชาวบ้านและชุมชน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการต่อต้านเกิดขึ้นตามมาอีกต่อไป และในขณะที่อยู่ระหว่างของการดำเนินการขนขยะจากพื้นที่นี้ออกไป ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านกลิ่น และฉีดยากำจัดแมลงวัน ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพื้นที่โดยเด็ดขาดในทันที โดยให้ทางฝ่ายปกครองเจ้าของพื้นที่อำเภอธวัชบุรีเข้ามาควบคุมพื้นที่ หากยังมีการละเมิดไม่ว่าจากกลุ่มส่วนการปกครองท้องถิ่น หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป หากยังมีการลักลอบนำขยะมาทิ้ง ให้ดำเนินการเอาผิดตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป
คือก่อนหน้านั้นมัน มีพายุมา
ถูกต้องแล้วตอนนี้พายุหมดแล้ว
ครับ
คุณต้องทำเร็วที่สุด ครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอด้วยอำเภอใหม่ก็ดีมาเจองานที่
ครับ บอกว่า มันเกิดอะไรขึ้น เราก็ตอบว่า <laughs> มัน ก็อย่างนี้แหละเราก็สื่อสารไป
หาที่ดี ใจดี มาเมืองเจริญเมืองดี ตลอด
ที่ผ่านมาเดี๋ยวรับไป ครับ ผม
ครับ นี่ลูกศิษย์ก้นกุฏิไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่ก้นกุฏิ
<laughs>
ไปเนี่ยจะไม่นำมาทิ้งตรงนี้แล้วครับ แล้วท่านนายก เทศมนตรีตำบลนิเวศเจ้าของพื้นที่
นี่เป็นเจ้าของพื้นที่เหรอที่ผ่านมามันควรจะเสร็จแล้วแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของฝนตกเรื่องของไอ้ หน้าฝนที่ผ่านมามันก็เลยทำให้ล่าช้าไปนิดหนึ่ง มันก็เลยทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ซึ่งมันก็มีแมลงวันไปรบกวน ซึ่งก็ แจ้งประสานให้ทุกฝ่ายรับรู้รับอย่าให้เป็นเดือนนะขอเป็นวันเอาเร็วที่สุดแล้วนะครับผมฝากท่านนายก ครับจะได้ไม่รบกวน ไม่ใช่มีอะไรต่อ
ไม่มีครับ ก่อนหน้านี้ท่านนายกก็มีที่ทิ้งขยะโดยเป็นพื้นที่ของตัวเองอยู่แต่ปรากฏ
เรื่องแมลงผม EM มาฉีดเช้าเย็นทุกวัน มันจะช่วยลดเรื่องกลิ่นเรื่องแมลง
ทีนี้ห้ามไม่ให้ของที่ไหนมาทิ้งที่นี่เลยนะ
ครับผม
ท่านเยอะแยะนั่น ท่านสำคัญมาก ที่ท่านคงคนนะครับ ขอให้ผมด้วย นี่ก็ น้องไม่บาป
ใครพ่นนี่พี่พ่นป่ะพ่นให้ดูสักรอบไหมดิ เราต้องเติมน้ำก่อนใช่ไหม
แล้วพ่นทุกเสาร์ครับ ครับ
นอกจากกำชับให้หยุดทิ้งแล้วเนี่ยขยะที่เหลืออยู่เนี่ยตรงนี้ ท่านกำชับยังไงครับ
ตรงนี้ก็คงจะต้องมีการขนย้ายนะ ขนย้าย ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ยก็ขอให้ทางผู้บริหารของท้องถิ่นตรงนี้ ขนย้ายไปอยู่ในจุดซึ่งมันห่างไกลเป็นการชั่วคราว นะซึ่งไม่ไปกระทบต่อ ชาวบ้านหรือว่าประชาชนในพื้นที่ใหม่เนี่ย ก็รอขณะนี้รอบ่อขยะซึ่งเป็นระบบที่ถูกต้องเนี่ยระบบเขาเรียกระบบแลนด์ฟิลนะ สร้างเสร็จระบบฝังกลบเนี่ย ซึ่งคิดว่าภายในระยะเวลาเดือนถึงไม่เกินเดือนครึ่งเนี่ยจะสร้างเสร็จแล้ว ซึ่งจะเป็นที่รับขยะของ3 อปท.ด้วยกันก็คือเทศบาลตำบลนิเวศ
บ้านนิเวศ
บ้านนิเวศแล้วก็อุ่มเมานะก็จะใช้บ่อขยะที่กำลังจะเสร็จเนี่ยเป็นสถานที่กำจัดขยะ
แล้วก็อุ่มเมาครับ
ในพื้นที่ต่อไปนะครับตรงนี้ก็ชั่วคราว ตรงนี้เดี๋ยวจะรีบดำเนินการขนย้าย ทั้งหมดเลยไม่ให้รบกวน พระท่านที่อยู่บริเวณนี้ที่อบรมกันอยู่บริเวณนี้ผมก็เพิ่งทราบเรื่องนะครับก็รีบออกมาดูเลย
อืม
ส่วนที่อาจจะเหลือเศษบ้างนี่ก็จะใช้วิธีเอารถไถไถกลบแล้วก็เอา EM ราดไม่ให้เกิดกลิ่นเกิดไอความสกปรกอะไรต่างๆตัวแมลงอะไรขึ้นมานะครับจะทำให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับ
ทีนี้การเฝ้าระวัง3 อบท.อาจจะทราบแล้วกฎเกณฑ์ว่าไม่ทิ้งแล้วจะขนออก แต่อาจจะมีประชาชนที่ยังเข้าใจว่าจุดนี้เป็นจุดทิ้งขยะอยู่
จะทำป้ายไว้เดี๋ยวจะทำป้ายไว้หาคนเฝ้าทำป้ายให้อปทเนี่ย
เราจะทำยังไงนะ ครับ
หาคนงานมาช่วยดูแลทำป้ายไว้แล้วก็ล่ามโซ่ตรงนี้ทำประตูไว้แล้วประตูสังกะสีเนี่ยล่ามโซ่เลยไม่ให้ใครเข้ามาได้นะครับ
อืม
เอามีคนงานคอยเฝ้าไว้เลยคุมไว้ไม่ให้ใครมาทิ้งขยะเพราะเขาป้องกันการเข้าใจผิดว่าตรงนี้กลายเป็นจะเป็นบ่อขยะของเทศบาลยังไงเนี่ย
ครับ
ก็กลัวว่าชาวบ้านเขาจะเข้าใจผิดก็จะเฝ้าไว้เลยบอกตรงนี้ห้ามทิ้งนะทิ้งไม่ได้ไม่ใช่บ่อขยะ
ครับ
ไม่สถานที่กำจัดขยะของ เทศบาลแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
ก็จะเฝ้าไว้เลยล่ะ
ทีนี้ หากว่ามีการฝ่าฝืนเรามีกฎหมายบังคับใช้ไหมครับว่าถ้ามาทิ้งแล้วจะต้องมีความผิดไหม
ก็เอากฎหมายเรื่องของสาธารณสุขนะเรื่องของไอ้กฎหมายสาธารณสุขเนี่ยเรื่องของการไอ้ทิ้งขยะมูลฝอย
ครับ
ต่างๆเนี่ยก็มีกฎระเบียบข้อบังคับอยู่นะครับก็จะ ก่อนอื่นเราใช้วิธีการเฝ้าก่อนเฝ้าระวังนะ ผมคิดว่าคงจะไม่มีละถ้าเฝ้าอยู่เนี่ยก็คงจะไม่มีใครกล้าเอาขยะมาทิ้งหรอกนะครับ ถ้าเป็นระยะเวลาชั่วคราวแค่ไม่กี่วัน รอเวลาของบ่อขยะที่จะทำใหม่เนี่ยแล้วเสร็จใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ
โอเค
ก็ดีนะเดี๋ยวก็
ขอบคุณครับ
ท้ายข่าววันนี้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชุดใหม่และเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 การศึกษาพิเศษ เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกาศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชุดใหม่ณห้องประชุมชัยมณฑลศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางอนงพืชสิงห์เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานหลากหลายสาขาอาชีพอีก 14 คนได้แก่ ผู้แทนผู้ปกครอง1คน ผู้แทนครู1คน ผู้แทนองค์กรชุมชน1คน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น1คน ผู้แทนศิษย์เก่า1คน ผู้แทนภิกษุสงฆ์หรือผู้แทนองค์กรศาสนาในพื้นที่2คน ผู้ทรงคุณวุฒิ6คน และมีนายสืบสกุลอนุแสน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นกรรมการและเลขานุการ นายสืบสกุลอนุแสน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวรายงานข้อมูลของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดดังนี้ มาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา 2565 โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 124 คน ประกอบด้วยข้าราชการครู 56 คน พนักงานราชการ 16 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน พนักงานธุรการ 1 คน จ้างเหมาบริการ 4 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 44 คน ข้อมูลสำรวจกลุ่มวิชาเอกพร้อมเลขที่ตำแหน่งสำหรับดำเนินการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับข้าราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษประจำปี 2565 จำนวน 4 อัตรา อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา 2565 อัตราว่างจำนวน 12 อัตรา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 ครั้งที่ 3 โดยสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน แจ้งการดำเนินงานกิจการร้านกาแฟ สกสรอ ชื่อร้าน โลโก้ร้าน งานประชาสัมพันธ์ข่าว สกสรอ เปลี่ยนชื่อวารสารฟ้าใสเป็นร่มโพ สรุปข่าวสำคัญประจำเดือน กิจกรรมการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ ช่อง YouTube ร่มโพ Channel Facebook ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เตรียมความพร้อมสถานที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 และตัวอย่างเสื้อที่ระลึกงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 30 31 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 แจ้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กิจกรรมการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และสิ่งก่อสร้างประกอบสำหรับเด็กพิการ ข้อมูลการรายงานการเบิกจ่ายงบประมาณปีการศึกษา 2565 ได้แก่ งบเงินอุดหนุน ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 1 งบเงินอุดหนุน ค่าอาหารกลางวันนักเรียนไปกลับภาคเรียนที่ 1 งบเงินอุดหนุน สื่อสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา รายงานการได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อใช้ในการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 จำนวน 30,000 บาท รายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ สิ้นไตรมาสที่ 4 รายงานศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเข้ารับประกาศเกียรติคุณสำหรับหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด รายงานการโอนเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 การจัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มสำหรับเด็กพิการและด้อยโอกาสปีการศึกษา 2565 นอกจากนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดพุทธศักราช 2565 แนวทางการให้บริการเสริมจำนวน 5 บริการและการขยายพื้นที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
ในวันที่ 29 30 31 แล้วก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงนี้ก็คงเราคงได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมในส่วนของการศึกษาพิเศษที่ต้องดูแลเด็กพิการเด็กด้อยโอกาสนะครับ ที่ จะเข้ามานะครับ ในศูนย์การศึกษาพิเศษทั่วภาคอีสานก็มีทั้งหมด 20 ศูนย์นะครับ แล้วก็โรงเรียนเฉพาะความพิการ แล้วก็โรงเรียนสามก็อีกนะครับ ในส่วนของ ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็คือภูมิที่นะครับเราจะต้องนำนักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพนะครับ แล้วก็นักจิตวิทยานะครับ ในการลงพื้นที่ที่จะดูแลเด็ก การให้ข้อมูลการประชาสัมพันธ์กับผู้ปกครองเป็นเรื่องที่สำคัญปัจจุบันในเรื่องของการให้ข้อมูลผู้ปกครองเองนะครับ หลายส่วนยังไม่ทราบว่ามีเรา วันนี้เราเองจะต้อง ผมจะบอกน้องๆอยู่เสมอว่า เราเองจะต้องเดินเข้าหา เราต้องทำงานในเชิงรุกมากกว่าจะนั่งรอให้เด็ก เข้ามาหาเรานะครับ ผมเองก็ตัวผมเองก็พยายามออกพื้นที่ในทุกอำเภอทั้ง 20 อำเภอนะครับ เพื่อจะไปลงพื้นที่สัมผัสปัญหา รับทราบปัญหา แล้วก็ จะได้นำปัญหานั้นมา เป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ ผมเอง อยากให้ทางท่านกรรมการการศึกษาได้เป็นกำลังหลักนะครับและผมเองก็จะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่เราต้องช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กพิการในจังหวัดร้อยเอ็ดของพวกเราให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีทั้ง3ทักษะที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นทักษะชีวิตนะครับ ทักษะ อาชีพ แล้วก็ทักษะวิชาการ ให้เขาเหล่านั้นอยู่ในสังคมใบนี้ อยู่ในโลกใบนี้ ด้วยความสุขนะครับตามศักยภาพที่เขามีนะ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ